สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ ฮ่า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  ฮ่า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 
เดี๋ยวมึงเจอช่อน
ฮ่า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  ฮ่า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  ฮะ ฮ่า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  หยอก บัสเอาอันนั้นออกมา ลงมา มีด โอ้ มีดตัวนั้น อะไร
ตุ้งเอามีดมาไว้
มาไว้ทำไมจ๊ะ
เนี่ยเขาก็สบาย
น้องน้ำอีกแล้ว โอ้ น้องน้ำไหนวะ ซอยบ้านนั้นน่ะ
เอาไป
โอ้ย ไปอยู่แถวบ้านน้องน้ำเว้ย
เอ้า
รักเอื้อยด้วยเฮ้ย
เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ไป อีก ฮะ อะไรนะ เอา ไม่ได้ย้ายตอนนี้เหรอ เออ ก็นั่นแหละ ก็ เป็นไรวะ เว้อ บ่กล้าขึ้น
ได้หรอ
ไป เสร็จงานครับผม ย้าย วันนี้เสี่ยนิดอยู่ช่วยทั้งวันเลยครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ อยู่ช่วยทั้งวันเลย บัส นู่นล่ะ นู่นล่ะ ฮะ เลยครับเอ้ย ฮะ
แล้วทำไมเขาจะเก็บงานให้วะ
เออเดี๋ยว ให้บอกให้หยุดกันเลย เดี๋ยวเป็นเหมือนวันนั้นนะ ไอ้เหี้ยรถกำลังมารถกำลังขึ้นปิกอัพมา
ไปเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ ฮะ <laughs> โอ้ย ดูแล้วดูแล้ว โอ้ รวดเร็วทันใจจริงๆครับ ดูแล้ว อีกไม่อีก โอ้โอ้ โอ้ เบาๆลูกพี่ <laughs> ชัดดิ
สติ
ข้างหลังข้างหลังเอาไว้เลย ข้างหลัง
โอ้ยบินเลยว่ะ โอ้ย
เอกเอกเอก อ๋อ เออเบิ้งนี่น้ำโอ้ <laughs> ไฟแตกเนี่ยไฟแตกเนี่ย เบอร์มาแล้วแต่ละคน <laughs> มันเป็นยังไงฮะ มันเป็นยังไง
มือมันตกเนาะ
โอ้ เดิมมา
โอ้แล้วก็มือตกเว้ย
เดี๋ยว เอา บาด บาด บาดตัวสูงๆเอานั่นลงนะ ไปลูกพี่ เลยไปเลย
ใช้ไปเลย
เดี๋ยวไปถามตรงๆก่อนอยุ่มึงไหนวะ
รู้มาแล้ว
ฮะ
ลงไปเพื่อนว่า ไป เลี้ยว ไป ทางแดงครับ บ้าน ตามไป
ไหนมึงไหน
แหม
โอ้ นี่แม่ บ้านเขาหู <laughs> ฮะ ฮู้ มึงไหนนะ ย่องมึงไหน
เดี๋ยวพี่มิมโทรหาอยู่ไอ้ปังมองไอ้ชนะทิพย์อ่ะฟุตบอลโลกอ่ะ
<laughs> แต่ละคน โอ้มันรู้จัก
ชนะทิพย์
ชนะทิพย์
เออแบ๊ะนะที่
อ๋อไปเมืองนั้นแล้วเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
โอเคโอเคก็เออชนะทิพย์บ่
เออชนะทิพย์
โอ้บอลโลก
ไปดูเลยชนะทิพย์
โอเคโอเคโอเค ไป ยายผมกลับกันเด้อ ครับผมสวัสดีครับ
โชคดีละ
โอ้ครับผม
ไป
รวยๆเด้อมาใหญ่เด้อ
รวย
ครับผม สจไม่ออกนะ ขอบคุณครับเสียเจ้าได้เจอกัน ไปย้ายบอครับ เสร็จงานพอดีเลย5 โมง ไปเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ